ที่เห็นนี้คือการยกพระเสี่ยงทายในวิหารหลวงพ่อทันใจนะ ให้เอานิ้ว ก้อยถ้าเป็นผู้ชายเอานิ้วก้อยถ้าเป็นผู้หญิงเอานิ้วนาง ยกครั้งแรก ถ้าสำเร็จขอให้ขึ้น ครั้งที่สองถ้าไม่สำเร็จขอให้ไม่ขึ้นนะ ยกพระเสี่ยงทายซึ่งหลายคนก็อธิษฐานแล้วก็เป็นจริงอย่างนั้นจริงๆคือยกขึ้นและก็ไม่ขึ้นในคราวเดียวกัน ในคราวเดียวกัน ก็มาถึงแล้วลองดูคำเวลาเราไม่รู้จะถามใครเป็นการเสี่ยงทายอธิษฐานบุญบารมี นี่ คนสมัยโบราณเวลาจะทำการใหญ่เขาจะอธิษฐานจิตเสี่ยงทาย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อครั้งเป็นเจ้าเมืองตากก็ อธิษฐานจิตเสี่ยงทายที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดตากแห่งนี้เหมือนกัน เลยรู้ว่าท่านเนี่ยจะสามารถกู้ชาติได้ช่วยประเทศชาติได้ นี่คือ